ไม่รู้มีกี่ตัวนะ แต่ตอนแรกเห็นสองตัวครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งงับไม่โดนนะ ไม่มาตัวเล็กโดน โดนแล้วครับแกว่งแกว่งเล่นๆอยู่แถวๆนี้นะฮะ โดนแล้วหนึ่งแต้มนะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะมีแต่มีใหญ่กว่านี้นะ เออ มาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วติดปลาอะไรวะ ลาไปเลย เฮ้ยมีตัวแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ ลาไปเลยเนี่ยลองเหยื่อ เออเบ็ดกระจอกแท้ กิน popper ฮะ สูบหรือเปล่า ไซส์ใหญ่ กิน popper ย้อน ย้อนต่อ โอ้โหน่าจะใหญ่ น่าจะใหญ่ฮะ เกิดเบ็ดหวานๆเลย เข้า เข้านี่นะ สูบแม่น้ำ โอ้ยไซส์สวยครับตัวนี้ กัด popper ตอนแรกกัดไอ ไอ ลูกอมนะ แล้ว แล้ว ไอ้นี่ ลาเบ็ดลา โอ้โหสูบแม่น้ำ popper ฮะ popper สุดยอดมากครับผมกระสูบน้ำไหล ฝนแรกนะครับฝน ลุงประทัดยังไม่หมดฮะ จุดใหญ่เลยฮะ <laughs> ตอนแรกกัดถี่มากเลยกัดกัดไม่โดนหลายตัวฮะแล้วก็หลุดไปบ้าง กัดไม่โดนโซนริมริมตลิ่งกัดไม่โดนหลายตัวมากเลย หนึ่งตัวครับกับ popper นะ โอ้ไซส์สวยอีกแล้วฮะ ใสสวยอีกแล้ว โอเค ยอมง่ายฮะตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่รู้จะมีตัวอีกไหมฮะ ไม่ใช่ popper ฮะ ตีอยู่ผิวน้ำนะ กัดไม่โดนฮะ ไม่กัดอยู่ริมตลิ่งนะครับ ไม่โดน เอาใหม่ โดนแล้วฮะ โดนแล้วครับกัดริมตลิ่งนี่เอง โอ้ น่าจะใหญ่นะฮะ มีไซส์อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ โอ้โห เล่นนานเลย มีไซส์ เบ็ดไม่ลาครับวันนี้ วี เอ็ม ซี ตัวใหญ่ โอเค มีไซส์มีไซส์ ยกได้เลยฮะ ไม่ลาแน่นอน กัดไม่โดนนะครับกัดใกล้ๆนี่เลยนะ เอาใหม่ครับ อันนี้ปลาชุ่ม บางทีก็กวน เออเอา ต่างคนต่างอยู่ลงไป เมื่อ popper ไม่กัดนะครับก็ เปลี่ยนแนวครับเป็น ไอ้ pencil นะไม่ใช่สิ sinking ใต้น้ำนะฮะ ตัวหมานผมเลยครับตัวนี้ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เพราะว่า ประทัดมาถี่เหลือเกินนะครับไอ้ ป๊อป ไม่ค่อยกินเลยฮะ ก็เลยเลยเลยลองใต้น้ำดูนะฮะใต้น้ำมาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ เฮ้ยลูด หลุดไปแต้มหนึ่งเมื่อกี้นะตามตามขุดอีกครับ ขุดจนจนมาติดอีกตัวนะ ว่า มันเป็น ตาเบ็ดเล็กนะไม่รู้จะเอาขึ้นไง เล่นให้หมดแรงกันนะ ไม่ไหวนะ ตาเบ็ดเล็กๆนี่อดตลอดนะ จะหลุดตอนนี้แหละตอน ตอนจะถึงน้ำนี่แหละ โอเค อีกหนึ่งแต้มครับผม ตามขุดกันต่อไปฮะ เหยื่อผิวน้ำไม่กินแล้วนะ ก็ต้องเป็นเหยื่อใต้น้ำนะอันนี้เหยื่อหลานชายให้มาตัวนี้เด็ดอยู่นะหมานหมาน ใช้ได้เลยครับผม เมื่อเสียงประทัดเงียบลงนะครับเราก็ตกปลากันต่อเพราะว่าเสียงประทัด ไม่แน่ใจรบกวนหรือเปล่านะ โอเคครับ เหนื่อยละ เก็บไว้ตกวันหลังบ้าง <laughs> ปลาไม่เข้าแล้วครับก็ ปลาก็ดีครับช่วงบ่ายแก่ๆนะบ่ายสี่โมงเย็น สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับบ้านกันครับ แล้วเรามาดูผลงานกันนะครับว่าได้กี่ตัวนะ โอ้น้ำหนักรวมวันนี้ผมว่าน่าจะมีสามโลนะ เดาเดาเดามั่วมั่วมั่วอะไร